ด้านหลังเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ มองกล้อง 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 มองกล้องเลยครับ อ่ะ โอเค โอเคนะ อ่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปด้านหลังค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ พร้อมค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ พี่พี ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ <laughs> มีอีกอันไหมอีกอันไหม
อันนี้ไหมอะโทรศัพท์อะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าถ่ายสองเครื่องนี้อยู่แล้วคนเขาจอดไว้อาจอาจจะต้องขอ AirDrop จาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ของใครบ้างก็ไม่รู้อะ โทรศัพท์อะ
เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
เอาไปให้เขาด้วยนะเจ้าของเจ้าของโพสต์
ขยับขวานิดนึงนะคะ โอเค โอเค ไม่เป็นไรพี่ถ่ายรูปเลยค่ะ ขยับมาถ่ายรูปเลยค่ะ
อ่าฝาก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 ถืออันนึงได้ไหม
มองด้านหน้าก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปด้านหลังค่ะ มองไกลนิดนึงนะคะ ด้านหลังเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ขออนุญาตนั่งเกะกะแป๊บนึงนะ
<laughs> วันนี้วันนี้แม่ทิพย์มาเยอะมาก enjoy สุดนะคะ เชิญเลยค่ะ พี่ทีครับ เชิญเลย พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ ด้านหน้าก่อนนะคะ ต่อไปด้านหลังค่ะ ขอขออนุญาตนะคะ ด้านหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้านหลัง โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมองช่างภาพด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกหนึ่งช็อ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังวิดีโอด้วยใช่ไหม ด้านหลังนู้นเลย ด้านหลังนู้นเลย พี่ๆสุดหล่อด้านหลังนู้นเลยครับ <laughs> บ๊ายบายได้เลยครับ <laughs> บ๊ายบายได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ถ่ายรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปด้านหลังค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ขยับขวานิดนึงนะคะ โอเคค่ะพอแล้วค่ะ
คือเขาอยากเดินไปไหนก็เดินเนาะ
หนึ่งสอง
พรีเซนเตอร์อะ
สาม
คนแรกๆยังยืนให้ถ่ายนะคนหลังๆเดินไปไหนก็ไม่รู้อะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
พี่ดีขาวแบบขาวแบบขาวจั๊วเลยอะ
เชิญเลยค่ะ ก็จะมีเป็น gift set นะคะ แล้วก็หมอนน่ารักน่ารักนะคะ หมอนคือมีรูปพรีเซนเตอร์ตนของเราด้วย มองด้านหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ นอกจาก Lucky Draw แล้วนะคะ เรายังมี Lucky Fan ด้วยนะคะ Lucky Fan ของเราค่ะนะคะ จะมีทั้งหมด
น่ารัก
ห้า ท่านด้วยกัน ก็จะได้รับ gift set ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปกับคุณบีมคุณออยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ขอเชิญ Lucky Fan ทั้ง ห้า ท่านบนเวทีเลยค่ะ เชิญเลย
อันนี้เสร็จแล้วไหมนะ
พี่พีพี่ทีครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกับ Lucky Fan นะ มาแล้ว พี่ๆเขามาแล้ว แม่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 ของหนูมาแล้วค่ะ แม่แม่ของหนูมาแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเล่นบ้านบอล อ่า โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เสร็จเดี๋ยวพาไปเล่นบ้านบอลนะ โอเคไหม โอเค ค่ะ โอเค ครบนะคะ ทั้งห้าท่านนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงกลางเลยค่ะโอ้ยช่างภาพตรงกลางนะคะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะ มองไกลนิดนึงค่ะ มองไกลนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตด้านหน้านั่งลงนิดนึงนะคะ นั่งลงนิดนึงนะคะ <laughs> พอได้หมอนแล้วก็พร้อมนอนแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs>
อันนี้โทรศัพท์ใคร
เชิญเลยค่ะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Lucky Fan ของเราด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ กับทั้งห้าท่าน รวมไปถึงค่ะนะคะ Lucky Draw อีกสิบห้าท่านนะคะ
น่าจะเป็นงานแรกไหมที่เขาให้ถ่ายรูปก่อนหน้านี้เหมือนจะไม่มีนะ
เดี๋ยวคุณบีมคุณออยอยู่กับเราบนเวทีก่อนค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่
หรอ
ในช่วงนะคะ มอบทั้งของที่ระลึกและก็ช่อดอกไม้จาก